สวัสดีครับ นี่คือ insight News น้ำตาล ชลิตาเดือดปุดๆ ฟาดป้าข้างบ้าน ยุ่งเรื่องส่วนตัว มีอะไรเคลียร์กันได้ มีเรื่องให้อารมณ์เดือดปุดๆสำหรับนางงามสาวน้ำตาล ชลิตา หลังออกมาไลฟ์สดฟาดพฤติกรรมเพื่อนบ้าน ชอบเอาเรื่องของตนไปเล่าใส่ไข่ให้คนอื่นฟัง ซึ่งน้ำตาลบอกจริงๆ ไม่ใช่ป้า อายุประมาณ 30 กว่าแล้ว แต่จะเรียกป้าเพราะชอบสาระแนเหมือนป้าข้างบ้าน ยืนยันตนไม่เคยไปยุ่งกับเขา มีแต่แม่เอาเรื่องในครอบครัวไปเล่า แล้วเขาก็เอาไปเล่าต่อแบบแต่งเรื่อง เห็นใครไปใครมาที่บ้าน ก็กล่าวหาว่าตนเอาผู้ชายมาอยู่ที่บ้าน แถมยังหาว่าเราไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน เพื่อจะพาผู้ชายมาอยู่ น้ำตาลยอมรับตอนนี้ไม่ได้อยู่กับแม่ แต่ไม่เคยไล่ เรามีแม่คนเดียวในชีวิตรักแม่ ล่าสุดใน Facebook ส่วนตัวน้ำตาลเคลื่อนไหว โพสต์ข้อความฝากถึงป้าข้างบ้านอีกว่า ป้าบ้านตรงข้ามถ้าเห็นโพสต์หนู ป้าหยุดเสือกเรื่องของหนูนะคะ หนูไม่เคยไปยุ่งเรื่องของป้า ต่างคนต่างอยู่นะคะ มีอะไรมากดกริ่งเคลียร์ได้ หลายรอบละ นอกจากนี้เจ้าตัวยังคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวของตัวเองด้วยว่า ป้าบ้านตรงข้ามที่แปลว่าบ้านตรงข้ามจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่เวทีนางงาม ท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ support น้ำตาลมากมาย พร้อมทั้งไม่ลืมร่วมวงวิจารณ์ยับ พฤติกรรมป้าข้างบ้านชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน แบบนี้ต้องโดนสักที อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ